แล้วเวลาเล่นท่ายากๆอ่ะมันปวดทั้งเอวปวดทั้งข้อเท้าเข่าอะไรเงี้ยปวดไปหมดทั้งตัวเลยครับ ปวดเป็นประจำเลยครับเวลากระโดดเวลาวิ่งเบรกลงผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันปวดทั้งเอ็นทั้งกระดูกข้อเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยปวดหมดเลยครับแบบหืมลองทานมาหลายตัวก็ ไม่หายสักทีไม่ดีขึ้นเลย อ่าชื่อขอนครับอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจบจากเกษตรประมงนะครับ
แล้ววนแบบแปะพิกัดไอจีให้สาวๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่า เค เอช โอ เอ็น underscore แล้วก็ N A K H O N นะครับ
อยากถามค่ะแบบเวลาพี่เล่นบาสใช่ไหมคะพี่ชอบเล่นบาสใช่ไหม
ใช่
มีอาการแบบว่าปวดตัวปวดกระดูกเหนื่อยง่ายแล้วก็แบบปวดเอ็นไหมคะ
ปวดเป็นประจำเลยครับเวลากระโดดเวลาวิ่งเบรกลงผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเวลาเล่นท่ายากๆอ่ะมันปวดทั้งเอวปวดทั้งข้อเท้าเข่าอะไรเงี้ยปวดไปหมดทั้งตัวเลยครับ
แล้วมีวิธีการแก้ไขไหม
ลองทั้งประคบเย็นแล้วทานทานยาอาหารเสริมก็แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นเลยครับ
แล้วเวลาปวดเนี่ยปวดแบบปวดนานไหมคะหรือว่าเป็นแป๊บๆก็หาย
ปวดทั้งเอ็นทั้งกระดูกข้อเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยปวดหมดเลยครับหืมลองทานมาหลายตัวก็ไม่หายสักทีไม่ดีขึ้นเลย <laughs> จนได้มาเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริม เอ็น ดี ครับตอนแรกก็ไม่เชื่อเท่าไหร่แบบเห็นเพื่อนคนรู้จักลองแนะนำมาก็เลยลองดูแบบทานมาได้สักอาทิตย์หนึ่งก็เริ่มดีแบบรู้สึกดีขึ้นเลยแบบข้อเข่าอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยปวดเอ็น หรืออาการอักเสบก็ดีขึ้นมากเลยครับแนะนำลองเปิดใจดูนะครับเริ่มจากทาน สามถึงห้า วันนะครับอาอาการจะเริ่มดีขึ้นทันทีเห็นผลทันตาเลยครับไม่เชื่อลองดูได้พิกัดสั่งซื้อที่นี่เลยนะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมทานได้ทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เลยนะครับ <laughs>